สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิ
เชิญครับ
พามาชม
ว่าจะไปกินอะไรยัง
สวน แตงโมของทิดร้อยนะครับ ที่เพิ่นปลูกอยู่
ส่วนใหญ่ที่สุดนี่น้องน้องประวัติ
หนองประหวดปะมันเป็นจังไดมันเป็นจังไดอาการบอกเบิ่งมันเป็นจังไดมันพอได้กินบ่
ฝั่งนี้หน่วยเยอะอยู่แหละ
สิได้อยู่ดอกหน่วยสองหน่วย
โอ้โอ้นี่ดิเห็นแล้วตัวนี่
นี่
ฮะหน่วยเยอะอยู่เด้อล่ะ
นี่ ว้าว นี่ดิหน่วยใหญ่อยู่นี่
บ่ผ่านดอก
บ่มันเป็นจังได
บ่ผ่านบ่ผ่าน
มันบ่มีน้ำ
บ่มือไม่ฮัด
โอ้
มือไม่ฮัดปลูก
มือใหม่หัดปลูกครับนี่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 แตงโมเนาะพี่น้อง
แต่ไอ้หญ้าแบบนี้อ่ะ
อืม
จังเลย
อ่ะนี่เห็นบ่นี่ มันหนูหรือยังจ่อ
นก
อุ้ยนกแหล้วมันมักคัก
เอ้ ย
เต็มเลย
เรียบร้อยเลย จบข่าวขั้นแบบนี้ ใส่เบิ้งมันเป็นแบบไรโทบักแตงโอ้ยดินแข็งแห้ง
มาเบิ่งพี่
บ่มีน้ำ
เต็มเลย
พี่เด็ด
นี่ที่เด็ดอยู่นี่ว่าซั่นที่ร้อยเพิ่นนะ
นี่ล่ะเบิดสวนเบิด้สวนได้กินด้วยเดียวนี่ก็โอเคแล้ว
โอ อันนี้เคยหยังกับพันหยังกับไอ้ยาวๆไหม
จินตลาบ่
จินตลาเนาะ
ดู
นี่จินตฮะ
ทอร์นาโด
โอ้ทอร์นาโดโอ้
ทอร์นาโด เนี่ยบ่แม่น
โหแล้วไปไปซื้ออันนี้เขาก็ให้มากกันว่าแม่นเลยล่ะ
เออ ซ้ำ โอ้มันมันเป็นในร่วมเลยเนาะ
ไม่รวม
โอ้แน่นอนดีๆว่ะใส่เบิ่งโอ้โห
สี่เป้าสี่เป้าสี่เป้ากันนี่สี่เป้า
เอาสี่เป้าโอ้
นี่โดนเจาะแล้ว
เออกันยังวะ
ตาเจ้าเป็นยังไงหรอยมันไม่ตายหมดแล้วบ่นะคือไม่เห็นเลยวะ
บ่เหลือดอก
คือไม่เห็นต้นเลยแม่
เพิ่งฉีดยาหรือเปล่า
นี่ นี่มันพันธุ์ไรบ่บริสีด
บ่
เออ
ว่าเพิ่งสีจ้าป่ะ
บริสีดโดนแล้วบริสีดตั้งแต่พุ่น
ฮะ แล้ววันนั้นเจ้าไม่ได้เอามาฉีดป่ะ
สีดข้าวโพด
อ๋อ
มันสิแตกกันได้นี่ร้อย
ตาแถบนู้นมองไม่เห็นเลย
นี่นี่นี่ตัวนี้เครืออันนี้แล้วนี่ โอ้ยเน่าแล้วร้อย
ใหญ่ฝั่งนี้ลูกใหญ่
เน่าแล้ว
ทอร์นาโด
โอ้โหที่ร้อยได้กินแล้วเว้ยคือแน่นอนเด้อ
อย่างหน่อยก่อนลองกินก่อน้
เฮ ย แล้วก็เอาไปทิ้งล่ออีกาแหม
หวานวะล่ะ
อืม
หวานวะล่ะ
ไปทิ้งล่ออีกา
เออบานี่กล้ากับมาได้บ่า
เออ
โอ้โหที่ร้อย
นี่อันนี้ก็เน่าแล้ว
แน่นอนแน่ว่ะ
หวานอยู่
นี่เน่าแล้ว
อืม
ก็ค่อยโยนออก
มันแดดลวก
หาเฟืองมาปกไว้มันจะได้ไม่ร้อน
แม่นอยู่
นี่ เออคนละพันเนาะพันยาวก็มีสั้น
ปีหน้านี่นะปีหน้าสิแก้มือใหม่เนาะปีหน้าแก้มือใหม่เฮ็ดระบบน้ำ
แท่งลองแล้วปล่อยน้ำใส่
เออเฮ็ดระบบน้ำโอ้ดกอยู่ตัวนี่อยู่นี่
ตัดก็ไม่ตัด
นี่ดิ
นกจ๋อเบิดดินี่
นั่นนกจออีกแล้ว โอ้ตายจบสนาม
กินน้ำนกอะไร
กินน้ำก้นนกบ่
นั่น
แน่นอนจ้ะ